ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับ ในวันนี้พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สามสิบเอ็ดผมให้หัวข้อว่า ทำสิ่งนี้ถ้าไม่อยากให้ชีวิตจบลงอย่างน่าเศร้านะครับ เป็นจุดจบชีวิตของกษัตริย์ซาอูลแล้วก็ลูกๆของเขานะครับ ซึ่งเป็นจุดจบที่น่าเศร้ามากๆ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ต้องการให้ชีวิตจบลงแบบนี้ ฉะนั้นในบทนี้เราจะอ่านด้วยกันนะครับ มีข้อคิดอะไรให้กับเรา แล้วก็เราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไร เรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับ อ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้น ใน ทุกๆทางนะครับ อ่านวันละบทไม่นานก็จบเล่ม วันนี้เราก็ จบหนึ่งซามูเอลนะครับ บทสุดท้ายบทที่สามสิบเอ็ด เราจะมาอ่านด้วยกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสาม สั้นๆ พวกฟิลิสเตียก็ต่อสู้กับอิสราเอล และชาวอิสราเอลก็หนีจากพวกฟิลิสเตียล้มตายอยู่ที่บนภูเขากินโบอา และพวกฟิลิสเตียก็ไล่ทันซาอูลกับพวกราชโอรส และคนฟิลิสเตียก็ฆ่าเหล่าราชโอรสของซาอูล คือโยนาธาน อาบีนาดับ และมันคีชูวา การรบก็หนักถึงซาอูล พวกนักธนูพบพระองค์ พระองค์บาดเจ็บสาหัสเพราะ พวกนักธนู แล้วซาอูลรับสั่ง คนถืออาวุธของพระองค์ว่า จงชักดาบออกแทงเราเสียให้ทะลุเถิด เกรงว่าพวกที่ไม่ได้เข้าสุนัตเหล่านี้จะเข้ามาแทงเราทะลุและทำป่าเถื่อนต่อเรา แต่ผู้ถืออาวุธไม่ยอมทำตามเพราะเขากลัว มาก ซาอูลจึงทรงหยิบดาบของพระองค์และทรงล้มทับดาบนั้นและเมื่อผู้ถืออาวุธเห็นว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แล้ว เขาก็ล้มทับดาบของเขาตาย ด้วยกับพระองค์ ดังนั้นซาอูลและราชโอรสทั้งสามก็สิ้นพระชนม์และผู้ถืออาวุธของพระองค์ ตลอดจนทหารทั้งหมด ของพระองค์ก็ตายด้วยกันในวันนั้น เมื่อชนอิสราเอลซึ่งอยู่อีกฟาก ของหุบเขาและพวกที่อยู่ฝั่ง เอ่อขออภัยพวกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำจอร์แดนเห็นคนอิสราเอลหนีไปและเห็นว่าซาอูลกับราชโอรสของพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว พวกเขาก็ทิ้งบรรดาเมืองของพวกเขาหลบหนีไป พวกฟิลิสเตียก็เข้ามาอาศัยอยู่ในที่เหล่านั้น ต่อมาในวันรุ่งขึ้นพวก เอ่อ เมื่อพวกฟิลิสเตียมาปล้นสิ่งของจากคนที่ถูกฆ่าก็พบพระศพ ซาอูลและราชโอรสทั้งสาม อยู่บนภูเขากินโบอา พวกเขาจึงตัดพระเศียรของซาอูลและถอดเครื่องอาวุธของพระองค์ออก ส่งคนออกไปทั่วแผ่นดิน ฟิลิสเตียนำ เอาข่าวดีไปยัง เรือนรูปเคารพ และยังประชาชน พวกเขาเอาเครื่องอาวุธของพระองค์ไว้ที่วิหารของพระอัฏฐาโรธ และมัดพระศพของพระองค์ไว้กับกำแพงเมืองเบธชาน แต่เมื่อชาวยาเบสกิเลอาดได้ยินว่าคนฟิลิสเตียทำอย่างนั้นกับซาอูล ชายที่กล้าหาญทุกคนก็ลุกขึ้นเดินตลอดคืนไปปลดพระศพ ของซาอูลและพระศพของราชโอรสทั้งสามจากกำแพงเมืองเบธชานและนำมาที่เมืองยาเบสถวายพระเพลิง พระศพที่นั่น พวกเขาเก็บพระอัฐิ ไปฝังไว้ที่ใต้ต้นสนหมอกในยาเบสและอดอาหารเจ็ดวัน นะครับนี่คือ เรื่องราวที่น่าเศร้ามากๆสำหรับชีวิตกษัตริย์ซาอูลแล้วก็ราชโอรสทั้งสามพระองค์ เป็นจุดจบที่ผมเชื่อว่าทุกคนไม่ต้องการให้ชีวิตจบลงแบบนี้นะครับเมื่อพูดถึงจุดจบของชีวิต ความตายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวความตายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา หลายๆคนเนี่ยดำเนินชีวิตเหมือนอย่างกับว่าชีวิตนี้เป็นอมตะเป็นชีวิตนิรันดร์แล้วก็ไม่มีวันจบสิ้น แต่ความจริงก็คือเราสามารถที่จะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่ก็ได้นะเราก็ไม่รู้ตัว ฉะนั้นการดำเนินชีวิตที่ ดีที่สุดแล้วก็การดำเนินชีวิตที่ตระหนักรู้ว่าณเวลานี้เราจะต้องทำให้ดีที่สุดเพราะเราไม่รู้ว่าจะจากโลกนี้ไปเมื่อไหร่นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในวันนี้หัวข้อที่ผมให้ไว้ก็คือว่า ต้องทำสิ่งนี้ ถ้าไม่ต้องการให้ชีวิตจบลงอย่างน่าเศร้าผมเชื่อว่าทุกคนต้องการจบลง ชีวิตที่จบลงด้วยสวย จิตจบสวยจบดี จบ ชีวิตเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเอเมนนะครับ เรามา ดูด้วยกันนะฮะชาวฟิลิสเตียนะตั้งแต่ข้อที่สามเนี่ยชาวฟิลิสเตีย มีชื่อเสียงมากเรื่องของการทรมานเชลยนะครับ เวลาฟิลิสเตียจับเชลยมาเนี่ยเขาจะจับพวกเชลยเนี่ยมาทรมานซาอูลก็รู้ดีว่าเรื่อง เอ่อเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างไรเมื่อ เราย้อนกลับไป ตอนแซมสันนะเป็นผู้เผยพระวจนะแล้วก็พวกฟิลิสเตียเนี่ยจับแซมสันมา ทรมานนะควักตาออกแล้วก็ เยาะเย้ยแล้วก็ สารพัดเลยนะครับแล้วก็ซาอูลเองก็รู้ว่าถ้าถูกจับ จับเป็นเนี่ย จะต้องถูกทรมานนี้นะครับเขาไม่ต้องการที่จะ เสี่ยงในการที่จะถูกตัดแขนตัดขาแล้วก็ทรมาน เขาก็เลยบอกกับคนที่เชิญอาวุธของพระองค์เนี่ยมาฆ่าเขา แต่คนที่ เป็น มือธนูก็ไม่กล้าที่จะฆ่าซาอูลนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องครับเราต้อง ระมัดระวังในชีวิตของเราเสมอเราไม่ต้องการให้ชีวิตของเราอยู่ภายใต้การครอบงำของอำนาจวิญญาณชั่วแล้วก็สิ่งชั่วร้ายเพราะว่ามันน่ากลัวมากๆกษัตริย์ซาอูลเป็นคนที่รูปร่างสูงใหญ่นะเป็นผู้เป็นคนที่หล่อเหลาแข็งแรงร่ำรวยแล้วก็มีอำนาจมากแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เขาเป็นที่ เป็นแบบอย่างที่เราจะเลียนแบบ แต่เขาไม่ได้เป็นแบบอย่างใน สิ่งที่ถูกต้องนะครับ เขาเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่แต่ว่าเขาเป็นคนเล็กน้อยในสายพระเนตรของพระเจ้า เขาเป็นคนที่รูปร่างหล่อเหลา ดูดีแต่บาปของเขาทำให้เขา น่าเกลียดน่าชังในสายพระเนตรของพระเจ้าเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งนะครับแต่ว่าขาดความเชื่อทำให้เขาเป็นคนที่อ่อนแอมากที่สุด เขาร่ำรวยแต่ก็ ล้มละลายฝ่ายจิตวิญญาณเขาไม่ได้เป็นคนที่มั่งมี ร่ำรวยในฝ่ายวิญญาณเลยแม้แต่นิดเดียว เขาเป็นคนหนึ่งที่สั่งคนของคนนี้ให้ทำตามตัวของเขาเองได้แต่เขาไม่สามารถที่จะสั่งให้คนเหล่านั้นเนี่ยเคารพนับถือจงรักภักดีต่อเขาได้แม้แต่คนเดียว ภายนอกซาอูลจะดูดีพี่น้องครับแต่ภายในเขา เสื่อมถอย ความสัมพันธ์ที่ ดีกับพระเจ้าถูกต้องกับพระเจ้าความเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้า เป็นคุณสมบัติที่มีค่ามากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก ฉะนั้น ถ้าเราต้องการให้ชีวิตของเรา จบด้วย จบดีแล้วก็เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ภายนอกรูปร่างหน้าตา แต่คือชีวิตภายในที่เรามี ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าชีวิตที่อยู่เพื่อพระเจ้าชีวิตที่ ให้ความสำคัญกับไฟวิญญาณเนี่ยมากกว่า เนื้อหนังหรือร่างกายภายนอก เห็นไหมครับ นะคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ใส่ใจในเรื่องของความมั่งคั่งร่ำรวยพยายามที่จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยยกย่องเขาทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีนะการ แต่งองค์แต่งตัวการพัฒนาบุคลิกภาพรูปร่างหน้าตาการใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็น คุณสมบัติภายนอกที่จะทำให้คนยอมรับคนจะให้ความสนใจตรงนี้มาก แต่มีกี่คนที่ให้ความสนใจ ด้านจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณมีน้อยมากแต่สำหรับประชากรของพระเจ้านี่คือสิ่งที่เป็นวิถีชีวิตของพวกเรา เอเมนนะครับเราไม่ได้ให้ความสำคัญรูปลักษณ์ภายนอกมากไปกว่า ความสำคัญของ ชีวิตจิตวิญญาณชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระองค์ชีวิตที่ยอมจำนนต่อพระองค์ชีวิตที่ให้พระองค์นำในทุกด้านในทุก ช่วงเวลาของชีวิต เอเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่ ประชากรของพระเจ้า แตกต่างจากคนทั่วๆไป ในพระธรรมของพระเจ้าเราได้เห็นว่า ชีวิตของกษัตริย์ซาอูลก็เผชิญกับจุดจบ เหมือนกับที่เขาเผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆในการใช้ชีวิตนะ มี เรื่องของผู้ ถืออาวุธของ กษัตริย์ซาอูลที่ต้องตัดสินใจที่ยากนะเมื่อกษัตริย์บอกกับเขาว่า เอา หอกหรือเอาอาวุธเนี่ยนะ ฆ่าเขาให้ตายเพราะว่าเขารู้ว่าถ้ามีชีวิตอยู่ ฟิลิสเตียจะต้องพาไป ทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน นะแต่ว่า คนที่ถืออาวุธ เขารู้ว่าเขาควรที่จะ เชื่อฟังกษัตริย์ซึ่งเป็นเจ้านายของเขาแต่เขาก็รู้ด้วยว่าการฆ่าคนนั้นเป็นเรื่องที่ผิดเขาตัดสินใจที่จะไม่ฆ่าซาอูล การทำตามคำสั่งที่คุณไม่เห็นด้วยก็ กับการทำตามคำสั่งที่คุณรู้ว่าผิด นั้นแตกต่างกันนะไม่ว่าใครจะเป็นคนสั่งเรา และไม่ว่าผลของการไม่เชื่อฟังจะเป็นอย่างไรก็ตามการที่ ทำผิดซึ่งไม่ถูกต้องแล้วก็ผิดศีลธรรม นั้นเป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักเพราะว่า ไม่ว่าใครจะสั่งเราก็ตามถ้าเกิดว่าเรา ทำในสิ่งที่เขาสั่งแล้วเป็นการผิดศีลธรรมก็ เราจะจะ ไม่ทำเด็ดขาดนะอะไรเป็นตัวกำหนดพี่น้องครับการตัดสินใจของคุณเมื่อเผชิญกับปัญหาด้านศีลธรรม เราต้องกล้าที่จะตัดสินใจแล้วก็ปฏิเสธสิ่งที่ ผิดต่อศีลธรรม เอเมนไหมครับ ไม่ว่าคนสั่งเราจะเป็นใครก็ตาม แต่ถ้าเกิดคำสั่งนั้นมันเป็นการผิดศีลธรรม เราจะยึด ศีลธรรมจะยึดสิ่งที่ถูกต้อง เอเมน ผู้เชิญอาวุธของซาอูลเนี่ยเผชิญปัญหา ก็คือตัดสินใจยากแล้วก็ลำบากมากๆเราเองเราก็เผชิญกับสถานการณ์บางครั้งก็ตัดสินใจยากแล้วก็ลำบากมากแต่ขอให้ยึดถึงคำสอนของพระองค์มาเป็น อันดับแรกนะครับนะ ซาอูลเผชิญกับความตาย ในที่สุดเหมือนกับที่เขาเผชิญกับปัญหาชีวิตที่เขาเจออยู่ ตลอดชีวิตของเขาเขาจัดการกับปัญหาด้วยตนเองโดยไม่ได้คิดถึงพระเจ้าหรือการทรงนำจากพระองค์เลย ถ้าชีวิตเราในตอนนี้เรา ไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นนะเราก็ไม่อาจทึกทักได้ว่าต่อไปการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเมื่อชีวิตใกล้ถึง จุดจบจริงๆแล้วชีวิตของเราเนี่ยจบลงได้ตลอดเวลานะครับเราไม่รู้เลยว่าเราจะต้องจบลงเมื่อไหร่นะเราจะต้องตอบสนองต่อพระเจ้า อย่างที่พระเจ้าประสงค์เอเมนนะครับเราจะไม่เผชิญกับปัญหาอุปสรรคต่างๆด้วยกำลังที่จำกัดของตัวเราเอง เราจะไม่ใช้ สติปัญญาหรือความสามารถของมนุษย์เนี่ยเป็นที่ตั้ง แต่เราจะพึ่งพระองค์อ่านพระธรรมของพระองค์แล้วก็เชื่อฟังพระองค์ เราจะต้องทำตัวเหมือนกับว่าเราจะ ต้องจากโลกนี้ไปใน เวลาที่เราไม่รู้ตัวเราจะต้องระมัดระวังอยู่เสมอฉะนั้นการใช้ชีวิตที่ พึ่งพาพระองค์แล้วก็ ยำเกรงพระองค์อยู่ตลอดเวลาเป็น ชีวิตที่พระองค์ทรงประสงค์แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่เชื่อฟังยำเกรงพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งจากพึ่งกำลังจากพระองค์ ไม่ว่าชีวิตจะจบลงเมื่อไหร่ยังไงชีวิตจบลงสวยแน่นอนเอเมนไหมครับนะการนำยุทธภัณฑ์ของซาอูลไปเก็บไว้ที่วิหารของพวกฟิลิสเตียเนี่ยก็เป็นการ ยกย่องความดีความชอบนะแก่ เทพีของพวกเขาอะนะครับนะในเวลานั้นเนี่ยซาอูลก็ ถูกตัดพระเศียรแล้วก็เอาไปไว้ในวิหารของเทพีอัฏฐารสซึ่งเป็นเทพีที่พวกเขาเชื่อว่า อวยพรพืชผล ความอุดมสมบูรณ์ นะของพวกเขา นะครับ เรามาถึง บทสุดท้าย จุดจบชีวิตของกษัตริย์ซาอูลซึ่งเป็นจุดจบชีวิตของกษัตริย์องค์แรกของ ประเทศอิสราเอล แล้วในพระธรรม เล่มนี้เราก็เห็นถึงผู้เผยพระวจนะซามูเอล ซึ่งถือว่าเป็นผู้เผยพระวจนะที่ เป็นเป็นผู้เผยพระวจนะ ที่ต่อพ่วงจากผู้เผยพระวจนะที่เป็นผู้ผู้นำหลัก เป็นเป็นผู้วินิจฉัยนะที่เป็นผู้นำหลักของประเทศแล้วก็ไปสู่การ มีกษัตริย์เราก็เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่างผู้วินิจฉัยคนสุดท้ายกับกษัตริย์องค์แรกของอิสราเอล กษัตริย์ซาอูลมีลักษณะที่ไม่คงเส้นคงวาไม่เชื่อฟังแล้วก็ทำตามใจตัวเองเขาไม่มีหัวใจเพื่อพระเจ้า แต่ผู้วินิจฉัยซามูเอลมีลักษณะที่หนักแน่นเชื่อฟัง และต้องการทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าเขาปรนนิบัติพระเจ้าอย่างแท้จริงเนี่ยเมื่อพระเจ้าทรงเรียกซามูเอลเขาก็ตอบว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดตรัสเถิดผู้รับใช้ของพระองค์คอยฟังอยู่ แต่เมื่อพระเจ้าทรงเรียก ซาอูลผ่านซามูเอล ซาอูลตอบว่าเหตุใดท่านจึงกล่าวกับข้าพเจ้าเช่นนั้นพี่น้องครับเราเห็นถึงความแตกต่าง ถูกไหมครับซาอูล ทุ่มเทให้กับตนเองแต่ซามูเอลเนี่ยทุ่มเทให้กับพระเจ้า ไม่เหมือนกันฉะนั้นการที่เราจะดำเนินชีวิตแล้วก็ ในสุดท้ายแล้วชีวิตของของเราจะไม่จบลงอย่างน่าเศร้าเหมือนกับ กษัตริย์ซาอูลก็คือการเชื่อฟังแล้วก็การยำเกรงพระเจ้านะการตายของกษัตริย์ซาอูลยังมีบางอย่างที่เป็นข้อคิดแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับชนชาติอิสราเอลนั่นก็คือคนอิสราเอลไม่ไม่อาจที่จะคาดหวังได้อีกต่อไปว่าการมีกษัตริย์เหมือนกับชาติอื่นๆเนี่ยจะเป็น คำตอบสำหรับการแก้ปัญหาทั้งหมดของพวกเขาได้ ปัญหาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีกษัตริย์หรือไม่มีกษัตริย์แต่ปัญหาที่แท้จริงก็คืออยู่ที่ชีวิตของ พวกเขาเองในการที่จะดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าการดำเนินชีวิตที่อยู่ในทางของพระองค์ต่างหากถ้าว่าคนที่มี การเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าพระเจ้าก็เป็นกษัตริย์ที่จะนำพา ประเทศของเขาเมืองของเขาครอบครัวของเขาเศรษฐกิจของเขาชีวิตความเป็นอยู่ทุกๆทุกๆด้านของเขา นี่คือสิ่งที่ เป็นคำตอบสำหรับการแก้ปัญหา ที่เขาต้องการให้ มีการรวบรวมถ้าหากว่าเรา มีชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าแล้วก็ยอมจำนนให้พระองค์ เข้ามาครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเราในพันธสัญญาใหม่พระองค์ทรงตรัสกับเราว่า เรามีพระวิญญาณองค์เดียวกัน บัพติศมาเดียวกันพระเจ้าพระบิดาองค์เดียวกันเมื่อเรามีพระวิญญาณของพระองค์ทรง ที่ควบคุมเราเป็นองค์เดียวกันเราก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันซึ่งในพันธสัญญาเดิมในสมัยของ อิสราเอลสมัยของซามูเอลเนี่ย ซาอูลเนี่ย เขา ไม่มีคนที่จะรวบรวมไม่มี การที่จะบริหารจัดการ ในเวลานั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์เราพระวิญญาณบริสุทธิ์ยังไม่ได้ลงมา อยู่กับผู้คนทั่วไปอยู่กับผู้เผยชนะเท่านั้น ดังนั้นในเวลานี้เราขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับถ้าเราต้องการที่จะเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพียงแค่เราเชื่อฟังยำเกรงพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำเรานะความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในครอบครัวในหมู่บ้านในคริสตจักรในองค์กรหน่วยงานก็จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันโดยที่ไม่ต้องพึ่งใครอื่นเลยนะครับ หลายๆครั้งเราคิดว่า จะต้องมีผู้นำที่ดีแน่นอนนะครับผู้นำอาจจะเป็นผู้บริหารจัดการหรือเป็นเป็นคนที่คอยกำกับดูแล งานต่างๆหรือ ความรับผิดชอบต่างๆที่เราจะต้องช่วยกัน แต่ว่าการที่ องค์กรหรือหน่วยงานหรือประเทศชาติบ้านเมืองจะไปสู่เป้าหมายการเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับในพระธรรมของพระเจ้าที่เราอ่าน ผมก็เอามาถาม นะตัวเองนะครับว่าคุณมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าอย่างไร เราเห็นถึงชีวิตของซาอูลที่อยู่เพื่อตัวเองเพื่อตำแหน่งหน้าเพื่อบัลลังก์เพื่อชื่อเสียงกิตติยศเพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็เห็นถึงซามูเอลที่ทุ่มเทเพื่อพระเจ้า นี่คือแบบอย่างชีวิตที่เราควรจะทำตามดังนั้นมาถึงชีวิตของเราเองเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าอย่างไรบ้างและผมเชื่อว่าทุกคนต้องการที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าไม่ใช่อยู่เพื่อตัวเองแต่หลายๆครั้งพฤติกรรมหรือการกระทำของเราในภาคปฏิบัติเรา ทุ่มเทแล้วก็ไปสู่การ พุ่งเป้าไปที่วัตถุสิ่งของหรือตัวตนเนี่ยมาก ในเวลานี้มา เตือน ตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่ามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าอย่างไรบ้างพี่น้องครับ ผมเชื่อว่า พวกเราก็ตั้งใจที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าแต่ละวันนี้เราประเมินแล้วก็ทบทวนชีวิตของเราเองดูว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้าอย่างไร เราตื่นเราทำงาน เราเรียนหนังสือเรารับใช้ เรามีจุดศูนย์กลางเพื่อพระเจ้าหรือว่าเพื่อตัวเอง เรา ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างมุ่งไปที่พระราชกิจของพระเจ้าหรือว่าเป้าประสงค์ของชีวิตของเราเอง นี่คือสิ่งสิ่งที่ผมเองก็เอามาคิดและผมเชื่อว่า สำหรับผู้เชื่อทุกคนก็ควรจะเอามาคิดด้วยเช่นเดียวกันว่าในแต่ละวันที่เราดำเนินชีวิตเรากินเราอยู่เราทำดำเนินชีวิตเนี่ย เราอยู่เพื่ออะไร ข้อที่สองนะครับจะเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าตลอดชีวิตได้อย่างไรพี่น้องครับสิ่งที่เราจะทำร่วมกันเพื่อที่จะไม่ให้ชีวิต พบกับจุดจดที่น่าเศร้าก็คือการเชื่อฟังยำเกรงพระเจ้านี่แหละที่เราจะต้อง อยู่ในการเชื่อฟังยำเกรงพระองค์อยู่เสมอตลอดไป และเราจะดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงพระเจ้าตลอดชีวิตได้อย่างไรถ้าเราไม่พึ่งพระองค์ถ้าเราพึ่งกำลังของตัวเองความสามารถของตัวเองเรามีข้อจำกัดมากเราไม่สามารถที่จะเชื่อฟังยำเกรงตลอดเวลาทุกนาทีทุกวินาทีทุกชั่วโมงตลอดชีวิตของเราได้ถ้าไม่มีพระองค์คอยนำและช่วยเรา เห็นไหมนะครับเรามีข้อจำกัดเรา มี การจดจ่อที่จำกัด เรา ผิดพลาดแล้วก็ ล้มลงได้ง่ายเราต้องพึ่งพระองค์อยู่เสมอพึ่งพระองค์อยู่ตลอดเวลา จะหนุนใจคนรอบข้างให้มาดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าได้อย่างไร พี่น้องครับคนจำนวนมากมุ่งเป้าไปที่ชีวิตในโลกนี้แล้วก็ชีวิต ที่มีวัตถุสิ่งของมีชื่อเสียงกิตติยศพุ่งไปที่จุดนี้เนี่ยเยอะหลายๆคนบอกว่าเขาไม่ได้พุ่งไปตรงนี้เลย เขาก็ไม่ได้ ต้องการสิ่งเหล่านั้นแต่ การดำเนินชีวิตแต่ละวันที่ ที่เรากำลังดำเนินอยู่เนี่ยก็ก็เพื่อตัวเอง นะเราเรากินเราก็กิน สิ่งที่เราอยากจะกินสิ่งที่มันอร่อยสิ่งที่เราชอบ นะพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นการอยู่เพื่อตัวเองแต่ถ้าเกิดว่าเรา อยู่เพื่อพระเจ้าเราก็จะกินในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพต่อชีวิตของเรา เรา ทำงาน เรา ทำการค้าการขาย เป้าหมายจุดประสงค์ เพื่อความร่ำรวยหรือเพื่อ เพื่อพระเจ้าถ้าเพื่อพระเจ้าเราก็จะมีความชื่นชมยินดีมากๆเลยที่จะมีส่วนในการถวายมีส่วนในการทำภารกิจ เราจะไม่เสียดายเลยเราจะไม่ ใจแคบกับงานของพระองค์ถูกไหมครับ และหลายๆเรื่องนะครับในการใช้ชีวิตของของเราที่ เรากำลัง มุ่งไปที่ตัวเองแล้วก็โลกใบนี้ฉะนั้นเราจะหนุนใจคนรอบข้างที่มุ่งไปเพื่อตัวเองเพื่อโลกเนี่ยมาดำเนินชีวิตเพื่อพระเจ้าได้อย่างไรพี่น้องครับเป็นเรื่องที่ ไม่ง่ายเป็นเรื่องที่ยากแต่สิ่งที่เราทำได้คือเราเองที่จะดำเนินชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูเพื่อพระเจ้าแล้วก็ แบบอย่างชีวิตของเราที่ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดครอบงำชีวิตของเรา ไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใด มา ผูกมัดเรา และชีวิตของเราที่เผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆโดยกำลังที่มาจากพระองค์ คนรอบข้างเมื่อเห็นชีวิตของเราที่มีสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีมีอิสรภาพหลุดพ้นจากการ ทะเลาะเบาะแว้งนะความโกรธเกลียดชิงชังกันไม่พอใจกันอาฆาตแค้นหลุดพ้นจากสิ่งเหล่านี้เป็นเพื่อนดีกับทุกคนคุยดีกับ คนทุกระดับคนทุกกลุ่ม ชีวิตที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะยิ้มแย้มแจ่มใส นะ อยู่ตลอดเวลาก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ย นะแปลกใจแล้วก็หันมา เราดูชีวิตของเราแล้วก็ต้องการที่จะรู้ว่าชีวิตของเราเป็นแบบนี้ได้อย่างไรเมื่อเป็นแบบนั้นเราก็จะมีโอกาสที่จะแบ่งปัน ให้กับเขา แล้วก็ เมื่อวันหนึ่งที่เขาเปิดใจมาเชื่อในพระเยซูเขาก็จะดำเนินชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงชีวิตที่เชื่อฟังยำเกรงทุกคนก็จะไปสู่ ชีวิตบั้นปลายหรือในวาระสุดท้าย จบลงแบบชื่นชมยินดีจบลงแบบถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าจะไม่จบลงแบบน่าเศร้าและผมเชื่อว่าทุกคนไม่ต้องการให้ชีวิตของตัวเอง จบลงอย่างน่าเศร้าเหมือนกับกษัตริย์ซาอูลเอเมนไหมครับ เราอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ อะไรคือข้อคิดอะไรคือ สิ่งที่เราจะเชื่อฟังทำตาม ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดในเช้าวันนี้ เราไม่ต้องการให้ชีวิตจบลงแบบน่าเศร้าเหมือนกับกษัตริย์ซาอูล เราต้องการชีวิตที่อยู่ใน การเชื่อฟังยำเกรงพระองค์เสมอเราขอพึ่งพระองค์ขอพระยานบริสุทธิ์ช่วยเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับ แล้วก็หากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยกันแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
นี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคน ทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทาง ให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป